ป้อมเลน Dark
Your team ally has been defeated. An enemy has been
ต้อนรับการกลับมาของข้า ปราบศัตรูให้สิ้น
ประวัติศาสตร์เขียนขึ้นจากเลือดของผู้พ่ายแพ้ การเมืองเป็นเรื่องของการดิ้นรน ที่ไม่มีข้อผูกมัดทางศีลธรรม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ฉันจะได้มันมาเสมอ ช้าไป
ช่วยดู
ยอมแพ้
ยูเอ
An ally has been defeated.
จงยอมแพ้ ช้าไป ตายซะ
Dragon and Slayer have appeared.
ช้าไป
An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ประวัติศาสตร์เขียนขึ้นจากเลือดของผู้พ่ายแพ้ แพ้ไปซะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Slayer has been defeated.
เจอตัวแล้ว
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
การเมืองแฝงตัว
โจมตี นาครอส
ตายซะ ผู้ที่ถ่อมตนมักจะรู้ว่าอำนาจเป็นสิ่งที่มีค่า เลิกพล่ามถึงนิทานความดีความชั่วของแกซะเถอะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
ประวัติศาสตร์เขียนขึ้นจากเลือด
Dragon has been defeated.
เจอตัวแล้ว
อยู่นิ่ง
รวมกันเราอยู่
ป้อม เลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
การเมืองเป็นเรื่องของการดิ้นรน ที่ไม่มีข้อผูกมัดทางศีลธรรม แฝงตัว เลิกพร่ำถึงนิทานความดีความชั่วของแก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตายซะ ประวัติศาสตร์เขียนขึ้นจากเลือดของผู้พ่ายแพ้ เจอตัวแล้ว จงยอมแพ้
An ally has been defeated. You have
เตรียมพร้อมสำหรับสิ่งเลวร้ายเพื่อมุ่งสู่สิ่งที่ดีที่สุด
Enemy ultimate.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
การเมืองเป็นเรื่องของการแฝงตัว
Enemy
โยน
รวมกันเราอยู่
Nice assisting.
Onslaught.
ความรุนแรงไม่ใช่ทางออกเดียวแค่มันมีประสิทธิภาพที่สุดเท่านั้น เลิกพร่ำถึงนิทานความดีความชั่วของแกซะเถอะ ฮ่า
Your team has destroyed a tower.
ตัวแล้ว
Slayer has been defeated.
Enemy onslaught.
เตรียมพร้อมสำหรับสิ่งเลวร้ายเพื่อมุ่งสู่สิ่งที่ดีที่สุด จงย อมแพ้
Enemy bloodbath! Your tower has been destroyed.
ผู้ที่ถ่อมตน
An ally has been defeated.
มักจะรู้ว่าอำแฝงตัว
Enemy dominating! You have defeated an enemy!
เจอตัวแล้ว
You have...
สำหรับสิ่งเลวร้ายเพื่อมุ่งสู่สิ่งที่ ดีที่สุด
Your tower has been destroyed!
การเมืองเป็นเรื่องของการดิ้นรนที่ไม่มีข้อผูกแฝงตัว
You have defeated an enemy! An enemy has been defeated!
Holy Dragon has been defeated.
เลิกพล่ามถึงนิทานความดีความชั่วของแกซะเถอะ
An enemy has been defeated!
ความรุนแรงไม่ใช่ทางออกเดียวแค่มันมีประสิทธิภาพที่สุดเท่านั้น
Your team has destroyed a tower. Shut down. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ตายซะฮ่า
Your team has destroyed a tower.
ประวัติศาสตร์เขียนขึ้นจากเลือดของผู้พ่ายแพ้
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
แฝงตัว
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Ultimate! An ally has been defeated.
ช้าไปแฝงตัว
Onslaught!
แกไปซะเจอตัวแล้ว ผู้ที่ถ่อมตนมักจะรู้ว่าอำนาจเป็นสิ่งที่มีค่า
Infinite Slayer has appeared.
แฝงตัว
Prepare for the final battle.
Bloodbath.
ฮะ หยุดความเชื่อไร้สาระของแกซะ จงยอมแพ้
โจมตี
ไปซะ
ลีโอ
ฮิฮะ
Dominating.
แฝงตัว
An enemy has been defeated.
เจอตัวแล้ว แฝงตัว
Slayer has been defeated.
สุดยอด
ชัยชนะอยู่แค่เอื้อม
Your team has destroyed a tower.
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
การเมืองเป็นเรื่องของการดิ้นรน ที่ไม่มีข้อผูกมัดทางศีลธรรม แพ้ไปซะ
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
Deadly precision!
เจอตัวแล้ว
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Enemy double kill.
ช่วยดู
Shut down.
ไวโอลิต
เจอตัวแล้ว
Double kill. Your team has destroyed a tower. Victory.